เมียว เมียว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  ไม่ไปไหนเลยเหรอไงเนี่ยฮะ ไม่ไปไหนเลยเหรอ ฮะ มาพันขาพันแข้งกูเนี่ย อะไรวะ อะไร อ่าเอ้ยไม่ต้องนั่น เอาเปล่า เอาเปล่า ไง เมียว อร่อยไหม อืม ยังไง อิ่มยัง ฮะเมียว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  ยังไงล่ะ อิ่มยังอ่ะ ฮะ อิ่มยังอ่ะ อืม แซ่บอยู่บ่อ่าอร่อยก็พูดมาดิแซ่บบ่ เมียวเมียวไอ้เหมียวมา อันนี้อ่ะ เอาดิเอาดิ กินได้บ่เนาะกูว่าเนาะ ครับ เอา ดึงออกว่าได้เป็นไหนมึง เอาดิ ดึงดิดึงดิดึงดิ ดึงดิ อันนี้เอาเอา ดึงดิ
อะไรอ่ะ
ดึงดิ เออเออเออ <laughs> มันแข็งอะไรมันเหนียวมันหนืดเนี่ย อ่าอ่าอ่าเดี๋ยววางให้เออเอา เออเอา เรื่องของมึงเลยมึงกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เรื่องของมึงเลยเนี่ย เอาไอ้เสือ เอาไอ้เสือมาไงวะเนี่ยเอาไอ้เสือช่วยมันดิ เออไอ้เสือเอาเอา อย่ากัดกันนะ เอาเอา อ่าสงสารสงสารสงสารเอา ปั๊บเอาเออ สงสารสงสารสงสารใครได้วะไอเสือเรื่องอะไรวะเอาไอเสือเอาไปกินแล้ว <laughs> โชว์หน้าหน้า